แกนนำและชาวบ้านในอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมเวทีการประชุมขับเคลื่อนคัดค้านเหมืองแร่โรงโม่หินแม่สะเรียงหลังจากบริษัทเอกชนยื่นคำขอประทานบัตรทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูนเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้างในปี 2565 ค่ะ โดยก่อนหน้านี้ชาวบ้านเคยไปยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อคัดค้านไม่เอาเหมืองหินเพราะกังวลว่าจะเกิดผลกระทบกับชุมชนและผู้นำเครือข่ายก็เห็นว่าที่ผ่านมาข้อเรียกร้องนี้ยังไม่มีความคืบหน้าในการดำเนินการใดๆกังวลค่ะว่าเอกชนจะกลับมาดำเนินการทำเหมืองแร่ในพื้นที่อีกเนื่องจากไม่มีการถอนคำขอประทานบัตรชาวบ้านจึงมีการรวมตัวจัดกิจกรรมเคลื่อนไหว นายเลาฟังบัณฑิตเทิดสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลระบุว่าพื้นที่ที่เอกชนขอสัมปทานเหมืองแร่แม่สะเรียงตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าต้นน้ำซึ่งนับว่าเป็นพื้นที่ต้องห้ามไม่ให้ทำเหมืองแร่ค่ะเนื่องจากการให้ทำประทานบัตรเหมืองแร่จะทำได้เฉพาะภายในเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมืองเท่านั้น นอกจากนี้เครือข่ายต่อต้านเหมืองแร่แม่สะเรียงยังได้รวบรวมข้อเสนอแนะว่าให้มีการจัดเวทีรับฟังและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อกังวลของชาวบ้านพร้อมกับขอให้ถอดถอนพื้นที่แหล่งแร่ออกจากพื้นที่ป่าอำเภอแม่สะเรียงต่ออธิบดีกระทรวงอุตสาหกรรมและยื่นถอดพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมออกไปด้วย ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นมีจุดเริ่มต้นมาจากบริษัทเอกชนได้ยื่นคำขอประทานบัตรทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูนเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้างตั้งแต่ปี 2565 ค่ะและอุตสาหกรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนรับจดทะเบียนไว้เป็นคำขอที่ 1/2565 มีเนื้อที่กว่า 132 ไร่ซึ่งอยู่ในพื้นที่ป่ารอยต่อหมู่บ้านโป่งดอยช้างหมู่ 13 ตำบลบ้านกาดและบ้านแพะหมู่ 3 ตำบลแม่สะเรียงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ